เขามีแต่ขโมยรักควายมาแต่ไอเนี่ย ใจมา รักเมีย
ช่วยสร้อยด้วยนะพี่
ยืนโหยให้ พระใจละเหียก็เพราะกูรักเมียมึงรู้ไหม
มาจุกมาจิกมาจู้มาจี้เสือกมาชี้แจงบะฉากนี้กระทิงแดงกูมันคงดีด
แม่ทลาเวมลอยมึงคงจะออกกันฤทธิ์อ่ะมึงอย่ามาทำละวุดละวิดละวันละไหว
แม้เรื่องดลสิมันอย่าดอยอย่าปล่อยให้มันสะดุดนะ
เชิญมึงต่อยมาเป็นชุดอ่ะอย่าช้า
ว้าว ตัดจากความไปลาน
เอากูก็ด่าตาตา
ผมก็หมดศรัทธาเทไทยเลยก็ตัดสินใจได้อย่างว่าเด็ดว่าเดี๋ยวถุยไอ้อะ
อ้าวอ้าวอ้าวน้ำลายกูอยู่ข้างบนยังไงกูก็ชนะ
โกงอะนะแม่ ยังไงมันก็โกงอะ
ใครเชียร์ฉันตบมือหน่อยเร็ว
โอ้ยมีกลุ่มนู้นมีกลุ่มนู้น
เฮ้ยมีวะ พอได้พอได้ ถึงจะมีน้อยแต่ฉันจะสู้ขาดใจเลย
ไม่รอดและดาวร้ายอ่ะ
เขาว่ามึงแน่หรือไงแล้วนั่น ว่ามึงแน่หรือไงแล้วนั่น นี่เอกพันธ์แล้วนี่บาเพียวอะ ไอ้เจือไอ้จอดไอ้เจียว
ไอ้เจียวไหนนะไอ้จอเจียวไหนนะ
กูร้องไปเลย
เออ
กูบอกไอ้เจือไอ้จอดอย่ามาเจียว
อ๋อ อย่ามายืนหน้าเหี่ยวใจหาย
โอ้โหชิบหาย ไอ้สัตว์นักเทพ ร้องกูหน้าเหี่ยว
ว้าว
พี่เป็นกำลังใจ
ยืดคอเป็นเต่าชื่อไอ้หน้าแต่
เอาอีกแล้ว เครื่องเสียงเขามีดีเขามันเป็นแอคโค
อ๋อ
ถ้ามึงจะร้องอย่างนี้มึงต้องหวนให้มันสั้นๆอย่ายาว
ไม่ต้องยาว
ถ้ามึงร้องยาวหน้ากูจะเสีย
งั้นไง
เจอลิเกหนองตะโกโถมันอยู่ใกล้ๆเจอลิเกหนองตะโกโถมันอยู่ใกล้ๆแต่มึงอย่าร้องเสียงใสนะไอ้สัตว์
กูไม่ชงไม่เชียร์มึงมันก็เฮียชัดๆไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เฮีย ไอ้กวาดไส้
<laughs> มันไปได้
ไอ้ร้องด่ากูเต็มคำเลย ไม่เกรงใจกูเลย
จงมาฟังกูไข่แล้วกูจะเอ่ยคำขานเสือกมาระราปารบมาฟังกูพูดจบสมควรจำอย่าคิดมาเอ่ยคำขานไข่
ร้องเสียงลั่นแล้วหัวสั่นละลิกอ่ะมึงอย่ามาร้องเสียงลั่นแล้วหัวสั่นละลิกอ่ะแล้วกูไม่ใช่พวกวิกชอบละแวะ
หากว่าร้องเก่งจริงและเชิญเข้ามากระแส
และหยดละแม่ละหยดละแม่ละมีไหม หยดแม่หยดแม่หยดแม่
เฮ้ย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 
หยดแม่หยดแม่หยดแม่ นัดแฟนแล้วแฟนไม่มาแฟนมีปัญหาน้ำตาหยดแม่
เฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่แม่ แม่แม่แม่หยดละแม่ละหยดละแม่มีไหม
หากมึงไม่กลับก็คงจะบาปกรรมอย่าคิดมาใจดำไม่ดี ไอ้หำนาฮีสร้างปัญหาแม้ไอ้หำนาฮีเสือกสร้างปัญหากูก็ปวดอุราเหลือลาย เจอพวกสัตว์หน้าขนคนหัวแข็ง สากบาปวิ่งแข่งกับควาย
พี่ระวังตัวด้วยนะ
ระวังตัวนะจ๊ะเมียจ๋า
รูปร่างมันน่ากลัวพี่ระวังนะ แล้วมันมีเครื่องรางของขลังเยอะ
กูคล้องจากตุคลาม
ตายทุกราย
มาเสียเต็มคอ แต่ขอร้องแล้วมึงอย่าขอกูนะครับ
แม่เสียใจเสียใจกูก็ไม่ได้จับ
ไป เดี๋ยวมึงชีวิตจะดับพลูได้
เสือกโชว์เต็มคอชื่อองค์จตุคาม
อย่าเสือกมาละเดี๋ยวมึงเอาอีกเหรอเนี่ย
อ้าวแกจับจตุคามแล้วอะ
ไอ้ชิบหายกูไม่น่าไปขึ้นก่อนเลย
ลุยเข้าไปซิคนกำลังชอบอ่ะ
แม้เสือกโชว์เต็มคอชื่อองค์จตุคาม
อย่าเสือกมารามปรามเลยนะไอ้เปรต
อาไม่ใช่สมิงแต่อาเป็นลิงทุเลศ
อย่าเสือกมาสร้างสาเหตุเสียหาย
ดูจตุคามครับเต็มคอ
เพราะแล้วมันหนักหัวพ่อมึงหรือพี่
มึงมันผีกะลัว
กูนี่แหละผัวกะลี
ว้าว
เรื่องจริงครับ
ไอ้จอร์ดผัวกะลี
เอาเหอะ
เอาซะจนได้
เอาเหอะ
ไอ้ที่ผายพลาดซะจนได้
ฉันหลอกให้แกพลาดแกร้องเถอะ
มึงลองเลยปล่อยให้กูพลาดอะ และไอ้ปากปีละปีนป่ายด่าผมเป็นควายเหลือขอและควายบ้านมึงหล่อเหมือนกูเหลือ
เฮ้ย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 โอ้
โย
และอย่า
โห
โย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 
มาทำสู้ซ่าในตาซื่อ เสือกมาแล้วหรือลุกไล
ระวังตัวนะจ๊ะแม่
กูเป็นควายก็ต้องชนมันก็ต้องฝนเขาชากูเป็นควายก็ต้องชนมันก็ต้องฝนเขาชา
พี่ระวังตัวนะ
วันนี้ไม่ใช่วันพระ ขออภัย
และแล้ว
ระวังตัวนะน้อง